จุดสังเกตความแตกต่างของฝ้ากระจุดด่างดำ หลายคนนะคะก็ยังสงสัยว่าสิ่งที่เกิดบนใบหน้าอันนี้เรียกว่าฝ้าหรือเรียกว่ากระหรือว่าเป็นจุดด่างดำ วิธีการจะต้องดูแลอย่างไร แล้วเราจะต้องป้องกันยังไง วันนี้ห้ามพลาดค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับอย่างแรก อย่างแรกก็คือฝ้าค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงมักเป็นเยอะกว่าผู้ชายแล้วก็คำถามมาค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็มีลูกค้าที่มาอุดหนุนชุดดูแลฝ้าของKETHYส่วนมากเลยนะคะ ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือจะเป็นเรื่องของฝ้าเป็นหลักเลยอ่ะฝ้าเป็นลักษณะอย่างไร ฝ้าเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมามันจะเป็นแผ่นๆ เป็นปื้นๆ ขอบไม่ชัดเจน ส่วนสีนะคะก็มีหลายสี มีหลายรูปร่างด้วย จุดที่สังเกตง่ายๆ เขามักจะขึ้นบริเวณที่โหนกนูนของใบหน้าเรา เช่นหน้าผาก สันจมูก โหนกแก้มสองข้าง บางคนขึ้นตรงหนวดนี้นะคะ คางก็มีเช่นกัน อ่า แล้วสิ่งที่กระตุ้นทำให้เกิดฝ้าได้ ก็มีทั้งแสง ยู วี เรื่องของฮอร์โมนด้วย เรื่องของการใช้ครีมแรงสารแรงจนหน้าพัง ไวต่อแสงจนหน้าเนี่ยแสบแดงบางนะคะ เกิดฝ้าขึ้นมา อันเนี้ยก็คือจะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดฝ้า เวลาที่เกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งที่จะมาดูแลหรือว่าป้องกันได้ก็คือต้องทาบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ อ่ะ มาในเรื่องของกระบ้าง กระก็จะต่างกันไปนะคะ สังเกตง่าย เขาจะเป็นจุดวงกลมเล็กๆ และขึ้นอยู่ตรงเนี้ย บริเวณโหนกแก้ม อ่า แล้วก็มีตามสันจมูก บางคนก็ข้ามมาตรงนี้เลย โดยมากจะเป็นในคนผิวขาวมากกว่าผิวคล้ำ เช่นที่เราเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นฝรั่งชาวตะวันตกเนี่ยจะเป็นกระมากกว่าคนเอเชีย อ่า แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่กระตุ้นเขาคืออะไร สิ่งที่กระตุ้นก็คือแสงแดดแสง ยู วี เช่นกัน กรรมพันธุ์ก็ด้วยนะ อายุก็ด้วย อายุที่มากขึ้นก็จะมีโอกาสเป็นกระมากขึ้น แล้วกระเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ใบหน้าอย่างเดียวมันก็มาตามคอได้ตามแขนตามขาได้เช่นกัน เพราะกระเนี่ยมีทั้งหมดสามอย่างค่ะ กระตื้นกระลึก สุดท้ายเลยกระเนื้อ กระเนื้อเนี่ยก็จะคือจะขึ้นตามลำคอตรงนี้นะคะ เห็นเป็นติ่งๆ เป็นติ่งเนื้อ และหลายคนก็จะมีเป็นตามแขนกระเล็กๆที่เป็นวงๆๆๆเนี่ยตามแขน ยิ่งมีอายุเยอะอย่างอาม่าอ่า อาม่าของเกดแปดสิบกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วง แปดสิบ กว่าที่ตอนนั้นท่านมีชีวิตนะคะ เราก็จะเห็นเลย โอ้โห ขึ้นตามแขนเยอะมากๆในช่วงที่อายุเยอะนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะช่วยป้องกันได้ก็คือครีมกันแดดนั่นเอง เพราะ ยู วี มันจะมากระตุ้นให้กระเพิ่มขึ้น ในเมื่อเรามีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆแล้ว เราก็ต้องทาครีมกันแดดไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายอย่างที่สามก็คือจุดด่างดำ อันนี้จุดด่างดำคืออะไร ส่วนมากก็คือเป็นพวกรอยสิวค่ะ รอยแผลต่างๆ ที่เกิดจากการอักเสบ ดังนั้นใครเป็นสิวห้ามบีบแคะแกะเกาเด็ดขาดนะคะ ยิ่งคุณบีบปุ๊บ เกิดอาการอักเสบทีแรกๆเนี่ยมันจะแดงก่อน แต่พอหลังๆมันจะเริ่มดำ หลายคนก็ไปรักษาหรือไปดูแล แต่สิ่งที่กระตุ้นให้มันดำได้คล้ำได้ก็มีพวกแสง ยู วี เช่นกัน แล้วก็รอยสิวพวกนี้ต้องใช้เวลา เพราะว่าผิวของเราผลัดเซลล์ผิวครั้งหนึ่งก็คือใช้เวลา ยี่สิบแปด วัน ถ้าเราอายุมากขึ้นนะคะ คือแก่ขึ้นนั่นเอง ก็จะใช้เวลานานกว่า ยี่สิบแปด วันในการผลัดเซลล์ผิว ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ วันนี้รู้แล้วเนาะ สามอย่างนี้มันคืออะไรบ้าง แยกออกละ ส่วนวิธีการดูแลทั้งสามอย่างเนี้ย เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนปลอดภัยไร้สารลดเม็ดสีเมลานิน ในเรื่องของรอยฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำได้ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดด วันนี้เกดแนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY นะคะ สามชิ้นสามขั้นตอนง่ายๆค่ะ ที่ปลอดภัยไร้สารมีอย.ทุกตัว เริ่มจากตัวแรกที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวเนี้ยช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตอบโจทย์ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ ช่วยเติมน้ำให้ผิวผิวเราจะไม่แห้ง แล้วก็ทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้น ช่วยยกกระชับผิวด้วย ด้วยตัวไฮยาลูรอน แล้วก็ริงเคิลฟิล ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ตัวเซรั่มตัวนี้บำรุงใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสุดท้ายสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY สนใจทักเลยนะคะ